สวัสดีค่ะ เรามารับฟังนิยายสไตล์พื้นบ้านกันดีกว่านะคะ เข้ามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของหญิงสาวที่น่ารักคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้พลัดพรากเป็นลูกกำพร้าจากพ่อกับแม่มาตั้งแต่แบเบาะ ในปัจจุบันนี้ เธออยู่กับปู่กับย่า ซึ่งถือว่าเธอยังมีบุญวาสนา อยู่บ้างที่เป็นหลานสาวคนเดียวของปู่กับย่า เป็นหลานสาวที่ปู่และก็ย่าหลงรักและก็หวงเธอมากๆ ทุกวันนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ได้โตขึ้นมาเป็นสาวใหญ่ โตเต็มวัยแล้วค่ะ ปู่กับย่าพยายามหาเงินส่งให้เธอเรียนจบปริญญาตรี และแล้วความพยายามของหลานสาวที่น่ารัก ที่ได้ตอบทดแทนความประสงค์ของปู่ของเธอได้สำเร็จค่ะ เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเธอที่มีคนที่รักและคอยสร้างความอบอุ่นให้กับเธอ ได้โดยที่เธอไม่เคยได้เห็น ความอบอุ่นจากพ่อกับแม่ของเธอแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ปู่กับย่าทำหน้าที่แทนพ่อกับแม่ของเธอได้เป็นอย่างดี ไม่มีคำบรรยายใดๆเลยค่ะ ที่จะมาเปรียบเทียบได้ ในครั้งนี้เธอก็ไม่เคยได้เหงาเลยนะคะ จนกระทั่งเธอเรียนจบปริญญาตรี เธอมีอายุตอนนี้ก็ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะ และเธอก็มีชื่อว่ากาลเกต หรือเรียกง่ายๆว่าเกตค่ะ ซึ่งเป็นชื่อที่ปู่กับย่าได้ตั้งให้เธอไว้ตั้งแต่เธอยังแบเบาะอยู่ ครอบครัวนี้อยู่กันสามคนค่ะ อยู่บ้านหลังเล็กๆกระทัดรัด บ้านชั้นเดียว ภายในบริเวณบ้าน ก็มีรถบรรทุก รถกระบะ อย่างละหนึ่งคันค่ะ ซึ่งในบรรดารถในบ้านก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งที่เป็นรถใช้ทำมาหากิน รถบรรทุกคันนี้ที่ใช้หาเลี้ยงคนในครอบครัวให้มีกินมีใช้จนถึงทุกวันนี้ เป็นการอยู่เรียบง่าย จึงไม่ถึงกับอดอยากปากแห้ง ฐานะปานกลาง มาในวันที่เกตอยู่บ้านกับย่าตามลำพัง ในขณะที่รอปู่กลับมาจากขับรถบรรทุก เพื่อไปรับจ้างขนดิน หรือไปรับจ้างงานอื่นๆทั่วไปค่ะ ย่าสาไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ เพราะอาจจะทำให้ย่าสาเกิดนิสัยความขี้เกียจ ย่าสาเลยเกิดความเคยชินในการเป็นอยู่ที่ ต้องทำโน่นนี่นั่นที่บ้าน แกไม่ยอมนิ่งอยู่เฉย แกพา เกดทำโน่นนี่นั่นอยู่ทุกวันเลยค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่ละวันกว่าจะผ่านพ้นไป ก็ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง ย่าสาจะสอนเกดไว้แบบนี้ เป็นประจำทุกวันค่ะ ซึ่งแกนั้นได้คิดไว้มานานแล้วว่าจะทอเสื่อกับหลานสาวที่ย่าสาได้ไปถอนมาตั้งแต่ห้วยหนองคองบึง มาไว้ในแต่ละวันค่ะ และแกใช้เวลาว่าง นั่งแสกเป็นเส้นๆเล็กๆ เอาไว้สำเร็จ แล้วนำไปตากแห้ง จนแห้งและสามารถทอเสื่อเป็นผืนได้ เกดผู้เป็นหลานสาว เธอทั้งสวยและขยัน ไม่ว่าย่าสาจะทำอะไรในแต่ละวัน เธอก็พยายามที่จะช่วย หยิบจับโน่นนี่นั่น ช่วยนิดช่วยหน่อย เธอช่วยอย่างตั้งใจ และเธอก็พยายามทำหน้าที่ของเธอให้เต็มที่ ถึงเธอจะทำเป็นบ้าง หรือไม่เป็นบ้าง เธอก็ไม่เคยขัด เพราะเธออยากทำช่วยย่าด้วยความที่เธอตั้งใจไว้ค่ะ ย่าสากำลังลงมือ ทอเสื่อผืนใหญ่ๆ กลางไว้อยู่กลางใต้ร่มไม้ใหญ่ ซึ่งมีหญิงสาวตัวเล็กๆคนหนึ่งกำลังจะช่วยย่าสาจับสองไม้สองมือ จับประสานเส้นไหมร้อยฟืมหรือโครง กางไม้ออก แล้วใช้เส้นไหมร้อยเป็นแนวนอน ผืนกว้างประมาณหนึ่งเมตรได้ค่ะ ผืนเสื่อของย่าสามีความกว้างประมาณหนึ่งเมตร ย่าสากับเกดกางเส้นไหมร้อยอย่างใจเย็น พร้อมกับความปาณีตพิถีพิถันกับหลานสาวคนสวย เกดช่วยย่าจับสับหว่างแหย่รูยัดเส้นไหม ร้อยเข้าไปในฟืม อย่างเพ่งเล็ง มือบอบบางอันอ่อนช้อยตวัดไปมา ใบหน้าขาวนวลผ่องเอิบอิ่ม เต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็มีความสุข ส่วนย่าสาก็มีความสุขตลอดทั้งวันที่เห็นหลานสาวได้ช่วยแกทำกิจกรรมในตอนกลางวัน อยู่ที่หน้าบ้าน ที่เห็นหลานทำงานช่วยอย่างตั้งใจ ย่าชวนหลานสาวพูดคุยทั้งสนุกและก็มีรอยยิ้มขบขัน เพื่อนบ้านต่างก็มาแวะ มาพูดคุยเล่นด้วย ที่เห็นหลานสาวช่วยย่าอย่างเอ็นดู และคนอื่นก็พลอยเห็นความน่ารักของเกดด้วยค่ะ บางคนก็ถือถาดส้มตำมานั่งกินกับย่าสาแล้วก็เกดอย่างมีความสุข บางคนก็มานั่งคุยกันบ้าง หัวเราะขบขันกันบ้าง ตอนกลางวัน อย่างสนุกสนาน เกดอยู่กับย่าสาอยู่ที่บ้านไม่เคยเหงาเลยค่ะ เกดหลงเสน่ห์ในการใช้ชีวิตอยู่บ้านกับย่าสา เป็นอย่างมากจนเธอไม่อยากจะไปทำงานที่อื่นเลย ถึงเธอจะรู้อยู่แก่ใจเธอว่า เธอได้จบปริญญาตรีแล้ว เธอต้องไปหางานทำ แต่ตอนนี้เธอยังไม่พร้อมที่จะออกจากนอกบ้าน ไปหางานทำที่อื่น เธออยากจะอยู่ใช้ความรักความอบอุ่นที่เธอมีให้กับย่าสา เธออยากจะอยู่กับย่าสาไปนานๆ เพราะเธอติดใจในไออุ่นไอรักนี้ที่ย่าสาได้มอบให้เธอในแต่ละวันค่ะ เมื่อวันและเวลาผ่านไปเป็นเดือนเดือน ปู่คำก็ได้กลับมาจากการทำงาน นำเงินก้อนโตมาฝากย่าสา ซึ่งเป็นวันที่ย่าสารอคอยมานานนับเดือนแล้วค่ะ เกดเมื่อเห็นปู่คำ เธอก็จะเดินเข้าไปกอด ด้วยความดีใจ พร้อมกับหอมแก้มปู่ดำเบาๆ และรอยยิ้ม ด้วยความที่ดีใจมากๆ อ้อมกอดอกหนาไหล่กว้าง ร่างใหญ่ กอดหญิงสาว เรือนร่างเล็กอันบอบบาง ด้วยความที่เอ็นดูและความรัก และความคิดถึง มืออีกข้างของปู่คำ ได้ลูบศีรษะเธอเบาๆ พร้อมกับใบหน้าโน้มลงไปหอม ศีรษะเธอยังอ่อนโยน แววตามองไปที่ย่าสาที่ยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมกับรอยยิ้มปริ สองแขนของเกดหลานสาวได้กอดรัดเอวปู่คำ ไว้อย่างอบอุ่น ก่อนที่จะดันตัวออกมาจาก อ้อมกอดของปู่คำ และสบสายตากับปู่คำอีกครั้ง เมื่อเกดได้แสดงความรัก กับปู่คำว่าเธอคิดถึงมาก ปู่คำเองก็ตอบรับเธอมาอย่างดี และทำให้ย่าสาเห็นว่าปู่คำยังเอ็นดูหลานสาว แกก็รู้สึกดีใจไปด้วยที่ปู่คำยังมีความรู้สึกห่วงหลานสาวอยู่บ้าง ย่าคำเองก็รัก และก็ดีอกดีใจ ย่าคำเองเมื่อเห็นทุกคนต่างแสดงความดีอกดีใจให้กันและกัน แล้วแกก็รีบ พาสามีของแกหรือปู่คำนั่นเองค่ะ เดินเข้าบ้านเพื่อจะไปนั่งพูดคุยและพักผ่อนตามอัธยาศัย ปู่คำกับย่าสาคุยกันตามประสาผัวเมียซึ่งอยู่ภายในบ้าน ส่วนเกดก็มาทำหน้าที่ของเธอที่เธอต้องรับผิดชอบในเรื่องอาหารการกินและงานบ้านต่างๆ เธอทำวนไปเรื่อยๆ และก็พักผ่อนไปเรื่อยๆ ในเวลาตอนกลางวัน และแล้วจนมาถึงวันหนึ่ง ย่าสาเกิดเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ ด้วยความมีอายุมากแล้ว ซึ่งโรคต่างๆก็มักจะเข้ามาในวัยแก่ชรา ป่วยออดๆแอดๆ เกดเมื่อเห็นย่าสาป่วยอยู่แบบนี้ เธอจำเป็นต้องดูแลมากยิ่งขึ้น ลำพังปู่คำเองก็เป็นสามี คงทำอะไรไม่ได้มาก นอกจากหาเงินทองเข้าบ้านอย่างเดียว ไม่เหมือนผู้หญิงด้วยกันที่เกดต้องคอยดูแลย่าสาอยู่อย่างใกล้ชิด ไม่ปล่อยให้ย่าสาอยู่คนเดียว เพราะเกดเองก็เข้าใจในเรื่องของผู้หญิงว่าต้องทำอะไรบ้าง และต้องดูแลยังไงบ้าง เกดเองจึงไม่ปล่อยให้โอกาสที่เธอต้องทำหน้าที่ เป็นหลานสาวให้ดีที่สุดหลุดลอยออกไปค่ะ เธอถือโอกาสนี้ได้ดูแล ย่าสาอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ เธอสามารถ ช่วยย่าสาได้ในตอนนี้ เธอก็จะช่วยค่ะ จนเกดเองไม่มีโอกาสที่จะไปทำงานที่ไหนเลย ได้แต่อยู่แต่บ้าน ทั้งๆที่เธอก็เรียนจบสูง จบปริญญาตรีแล้ว ความรู้ของเธอก็ไม่ธรรมดา ความรู้รอบตัว แต่กลับต้องอยู่ดูแลคนแก่ที่บ้านถึงสองคนค่ะ จะเรียกได้ว่าความโชคดีหรือความโชคร้าย มาพร้อมกันกับเธอเลยก็ว่าได้ กับหญิงสาว รูปร่างบอบบาง ตัวเล็กๆ คนคนหนึ่งค่ะ ที่ต้องเผชิญกับปัญหาเพียงคนเดียว บางครั้งเธอก็รู้สึกเหนื่อย แล้วก็ท้อ แต่เมื่อเธอคิดเห็นอดีตที่ผ่านมา ชีวิตของเธอไม่มีใคร ก็มีแต่ปู่คำกับย่าสา คอยเลี้ยงดูฟูมฟักเธอมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ยังแบเบาะ พวกท่านยังดูแลเธอได้มาเป็นอย่างดี นี่สินะ ที่เป็นโอกาสทองที่เธอจะได้ตอบแทนพระคุณท่านอย่างสุดซึ้ง ด้วยการอยู่บ้านคอยรับใช้ปู่คำกับย่าสา จนชีวิตจะวายสิ้นชีวันค่ะ เวลาผ่านมาได้หนึ่งปีเศษเศษจากการเวลาที่เกดได้ดูแลย่าสาที่นอนล้มป่วย จนย่าสาไม่สามารถสู้ทน ชีวิตอยู่ต่อไปได้ พิธีจัดงานฌาปนกิจศพของย่าสาจัดอย่างเรียบง่าย และก็เรียบร้อยเป็นอย่างดี ปู่คำกับเกตต่างก็เสียใจมากในการสูญเสียคนรักไปครั้งนี้ ตั้งแต่ นี้ไป ก็มีเพียงแค่สองคน เกตกับปู่คำแค่นั้นเองค่ะ ครอบครัวของปู่คำเหลือกันแค่สองคน ยังคงทำหน้าที่แต่ละคนต่อไปอยู่เหมือนเคย ปู่คำยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เหมือนเดิม ด้วยวัยอายุ หกสิบแปด ปี แล้วสุขภาพร่างกายของปู่คำยังแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ในณปัจจุบันนี้ค่ะ ถึงจะมีบางครั้งก็รู้สึกป่วยอ่อนแออยู่บ้าง แต่ปู่คำก็ยังนึกถึงหลานสาวที่ยังยืนอยู่คนเดียว อยู่เคียงข้าง และรอคอยอยู่บ้านอยู่เสมอ หลานสาวเกตคอยดูแลเป็นอย่างดีในเรื่องอาหารการกิน งานบ้านทุกอย่าง เกตรับรู้บท ตอบแทนพระคุณ ปู่คำได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เกต เมื่อเธออยู่บ้านคนเดียว เธอก็นึกถึงย่าที่จากไปแล้ว ตอนที่ย่าอยู่กับเธอ เธอเคยทำโน่นนี่นั่น แต่หลังจากต่อจากนี้ไป เธอก็รู้สึกว่าชีวิตของเธอว้าเหว่มากๆ เธออยู่คนเดียวแบบเศร้าใจ ในตอนกลางวัน เกตก็ไม่รู้ว่า เธอจะใช้ชีวิตต่อไป แบบนี้ได้ยังไง เพราะเธอรู้สึกว่าเธอ โดดเดี่ยวมากๆ และเธอก็คิดถึงคุณย่าทุกครั้งไปที่เธอมองไปในบ้าน แล้วมีแต่ความว่างเปล่า กว่าปู่คำจะกลับมาบ้านอีกครั้ง ก็ตั้งหลายวัน หลายเดือน จิตใจของเธอตอนนี้เหมือนเธอขาดความอบอุ่นแล้ว ด้วยอาชีพของปู่คำที่ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่บ้าน ติดบ้านได้ ต้องเอารถบรรทุกออกไปหาเงิน หางานทำทุกครั้งไป เพื่อหลานสาวที่แสนดีที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย มาในวันที่ปู่คำกลับมาจากที่ทำงานขับรถ กลับมาด้วยรอยยิ้มแบบเศร้าๆ เหมือนขาดใครสักคนที่มาคอยยืนต้อนรับปู่คำอยู่ข้างๆเกตอีกคนค่ะ เหมือนปู่คำนั้นก็ยังคิดถึงย่าสาอยู่มากๆ รอยยิ้มของปู่คำมันบ่งบอกได้ ถึงแม้ว่าปู่คำจะปิดบังความรู้สึกของตัวเองไว้ก็ตามแต่ เกต ผู้เป็นหลานสาวก็มองออกค่ะ รอยยิ้มของเกตที่ยืนต้อนรับปู่คำอยู่ที่หน้าบ้าน เป็นรอยยิ้มที่ชุ่มฉ่ำและดีใจมากๆที่เห็นปู่คำกลับมาอย่างปลอดภัย เธอดีใจและรู้สึกอบอุ่นมากๆในตอนนั้น เกดเฝ้ารอคอยวันนี้มานานแล้วค่ะ ที่จะให้ปู่คำกลับมาบ้าน เกดเป็นหลานสาวที่น่ารักมาก เธอดูแลปู่คำเปรียบเสมือนพ่อคนคนหนึ่งที่มีพระคุณกับเธอมากๆค่ะ วันเวลาผ่านไป สิ่งที่ใครไม่อยากจะให้เกิดขึ้นอีก ปู่คำเกิดปวดท้องอย่างรุนแรง เป็นช่วงตอนกลางคืน คืนนั้น บ้านหลังอื่นๆก็ได้ปิดไฟนอนกันหมดแล้วค่ะ เกดหันไปมองดูนาฬิกาที่อยู่บนหัวเตียงนอนของเธอ เวลานั้นเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้วค่ะ ซึ่งมีเสียงร้องครวญครางอยู่อีกห้อง ซึ่งเป็นห้องของปู่คำนั่นเองค่ะ เกดตกใจมากเมื่อได้ยินเสียงร้องของปู่คำดังออกมาจากห้อง เกดรีบวิ่งออกจากห้องของตัวเองแล้วก็เดินตรงไปที่ห้องของปู่คำตามเสียงที่ร้องออกมาพร้อมกับเสียงเรียกร้องของเธอ เมื่อเธอเห็นปู่คำที่ห้อง ปู่คำก็ลงมานอนที่พื้นในท่านอนตะแคงด้วยความที่เจ็บปวดทรมาน เกดรีบวิ่งไปประคองปู่คำลุกขึ้น พร้อมกับถามปู่คำออกไปว่า ปู่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามแล้วถามอีก ปู่คำยังไม่ตอบคำถามของเธอ ปู่ปวดท้องมากนะลูก เกดก้มหน้าหันซ้ายหันขวา มองดูคนในบริเวณบ้าน แต่ก็ไม่เห็นมีใครเลยสักคน ในเวลานั้น เธอต้องการความช่วยเหลือมากๆค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะพึ่งใครไม่ได้แล้ว นอกจากตัวเธอ ในเวลานั้นบ้านหลังอื่นๆ พวกเขาก็ไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรกับครอบครัวของเกดเลยค่ะ เกดได้ประคับประคองปู่สักพัก หวังว่าปู่จะหายเจ็บปวด จากการปวดท้อง เธอหายงหายา แก้ปวดท้องให้ปู่คำกิน และรอดูอาการสักพัก แต่ก็ไม่เห็นได้ผลอะไร จากนั้นเกดก็รอดูอาการจนดึก คืนนั้นเธอแทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ เพราะเธอเป็นห่วงปู่คำมากๆ เธอหวังว่าอยากจะให้ถึงเช้าเร็วๆ เพราะเธอกลัวว่าถ้าเวลานานไปกว่านี้ กว่าปู่คำจะเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆ เธอเป็นห่วงปู่คำมากๆในตอนนั้น เพราะเธอรู้อยู่แก่ใจว่าในเวลานั้นเธอพาปู่คำไปหาหมอไม่ได้ เพราะมันเป็นตอนกลางคืนค่ะ ถ้าไปตอนนี้การเดินทางก็ไม่สะดวก แถมไม่มีหมอตรวจตอนกลางคืนด้วย มีแต่พยาบาลที่เข้าเวรรักษา ดูแลอาการคนไข้ เกดหนักใจมากและก็ตกใจมาก เธอทำอะไรไม่ถูกเลย และกลัวว่าปู่คำจะจากเธอไปอีกคนค่ะ เธอร้องไห้น้ำตาคลอ พร้อมกับนั่งดูอาการของปู่คำในขณะที่ปู่คำอยู่ในความเจ็บปวดทรมาน ในที่สุดเรื่องของในเมื่อคืนก็จบ เธอได้หลับตอนเช้ามืด ตื่นขึ้นมาอีกที ปู่คำได้มีอาการดีขึ้น แต่ยังมีเจ็บๆหายๆ เธอพาปู่คำไปหาหมอ คุณหมอบอกว่าคุณปู่คำเป็นมะเร็งในลำไส้ เมื่อเกดรับรู้เรื่องของปู่คำ เธอถึงกับเป็นลมขาอ่อนแรงลงกับพื้นไปเลย เธอคิดว่าปู่คำคงอยู่กับเธอไปไม่ได้นาน นับวันนับเดือนได้ เวลาของปู่คำเห็นอย่างได้ชัดเลยค่ะ ตอนนี้ปู่คำยังไม่รู้เรื่อง เกดได้พาปู่คำกลับมาจากโรงพยาบาล มารักษาตัวอยู่ที่บ้านตามหมอสั่ง และกินยาตามหมอสั่งทุกครั้ง เกดจากเดิมที่เธอไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว เธออยู่บ้านแบบชิลๆ แต่ตอนนี้เธอไม่ชิลอีกแล้วค่ะ เธอมีแต่ความหนักแน่น และก็ทำใจรับเรื่องทุกอย่างที่กำลังแขวนอยู่ในเส้นด้าย เส้นเล็กบางๆ ที่ใกล้จะขาดทุกวันทุกวันสำหรับพ่อปู่คำแล้ว เธอก็ไม่มีใครแล้วค่ะ เมื่อเธอเห็นปู่คำมีรอยยิ้มขณะป่วย เธอก็รู้สึกดีใจมากๆ เมื่อเห็นปู่คำมีพลังกลับมายิ้มอีกครั้งหนึ่ง แต่เกดก็รู้อยู่แก่ใจว่า นี่มันคงเป็นรอยยิ้มครั้งสุดท้ายที่เธอเห็น เธอพยายามตามใจปู่คำ เอาใจและให้กำลังใจปู่คำอย่างสารพัด อยู่อย่างใกล้ชิด เพื่อที่ปู่คำจะได้อยู่กับเธอไปนานๆ เกดคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ทำความสะอาดทุกอย่าง ให้ดูสะอาดอยู่ตลอดเวลา หญิงสาวรูปร่างบางเล็ก เธอกำลังเผชิญอยู่กับปัญหารุมเร้า การจบปริญญาของเธอได้ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านของเธอนี่เองค่ะ สุดท้ายก็ถึงวันที่ปู่คำได้จากเธอไปอีกคน ความโศกเศร้าเสียใจ มีครั้งแล้วครั้งเล่าสำหรับเธอ เรื่องหลายๆจากชีวิตของเธอที่ได้ผ่านพ้นมา กว่าเธอจะทำใจได้ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเธอเลยค่ะ เธอมีชีวิตที่น่าสงสารมากๆ กว่าเธอจะ เริ่มต้นกับชีวิตใหม่เธออีกครั้งได้ เธอใช้เวลานานนับปีๆเลยค่ะ สมบัติที่ปู่คำได้ทอดทิ้งไว้ให้กับเกดทั้งหมด เกดได้พลิกผัน เปลี่ยนตัวเอง ด้วยการที่ได้เรียนจบสูง เธอหันมาเป็นเถ้าแก่ เปิดธุรกิจส่วนตัว รับเหมาถมที่ มีรถบรรทุกกว่าสิบคัน เธอรับลูกน้องเข้ามาทำงานด้วย พร้อมกับคนขับรถตามจำนวนที่เธอมีรถ บารมีที่ปู่คำได้สร้างไว้ ได้ส่งผลบุญทำให้เกดได้เป็นเจ้าคนนายคน เป็นคนที่มีชีวิต ที่ดี จากเคยลำบาก เธอก็ไม่ได้ลำบากอีกเลยค่ะในตอนนี้ แถมยังได้เจอผู้ชายคนดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตของเธอ ซึ่งมีฐานะร่ำรวย มีธุรกิจเป็นส่วนตัว ของเขาเองค่ะ เธอใช้เวลาคบหาดูใจกับผู้ชายคนนี้อยู่นานถึงสองปีเลยค่ะ เขาผู้ชายคนนั้นชื่อนายประวิตร เป็นเถ้าแก่ ซื้อขายพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ หรือไม่ก็พืชต่างๆ และทำธุรกิจส่วนตัวอีกตั้งหลายสาขา เกดได้แต่งงานและก็มีครอบครัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ครอบครัวของเธอคราวนี้สมบูรณ์แบบแล้วค่ะ คราวนี้เธอมีลูกสาวกับลูกชาย รูปร่างหน้าตา น่ารักน่าชังกันทั้งคู่ค่ะ สมแล้วกับบุญภาวาสนาของเกดที่ทำความดีรู้คุณ มีพระคุณมาตั้งแต่ต้น ชีวิตของเธอถึงอยู่แบบมีความสุข จนเป็นที่น่าภูมิใจและดีใจของคนในหมู่บ้าน ที่พวกเขาได้เห็นและได้รับรู้เรื่องราวของเกดมาตั้งแต่เด็ก เกดเมื่อชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองและก็ความสุข เธอได้บอกสอนลูกของเธอ ให้เป็นคนดีทั้งคู่ และ มองดูเธอเป็นแบบอย่างค่ะ เรื่องราวเรื่องสั้นนี้ได้จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบฟังนิยายสไตล์พื้นบ้านของแอมม่าที่ได้จัดแต่งสรรหาความบันเทิงมาฝากทุกคนให้รับฟังกันอย่างมีความสุข สำหรับคลิปนี้แอมม่าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้น้องแอมม่าได้สู้ต่อไปด้วยนะคะ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆในคลิปหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านฟังแล้วขอให้มีความสุขด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ